ทีแรกผมก็คิดว่ารัฐบาลมาจากการเลือกตั้งที่บอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยสุดท้ายผมว่าสู้รัฐบาลคสช.ไม่ได้
โอ้รัฐบาลนี้นะสู้รัฐบาลที่แล้วไม่ได้เลยครับนะสู้รัฐบาลที่แล้วไม่ได้เลยเรื่องข้าวเรื่องเกษตรกรนี่นะโอ้ถามว่าห่างชั้นกันมากครับห่างชั้นกันมาก นะ แล้วอย่างสมมตินี่อย่างสมมติรัฐบาลที่แล้วนะเขามีการจ่ายเงินนะในช่วงตุลาอะไรเงี้ยก็จ่ายเงินเกษตรกรแล้วจ่ายไปแล้วครับค่าเกี่ยวข้าวก็จ่ายไปแล้ว นะแต่รัฐบาลชุดนี้นี่ยังไม่รู้เลยครับว่าเขาจะจ่ายยังไม่มีความแน่นอนก็ไม่มีความชัดเจนยังไม่มีการประกาศยังไม่การอะไรเลยครับ เนี่ยเกษตรกรเนี่ยแย่หมดแล้วครับตอนนี้แต่ก่อนรัฐบาลที่แล้วก็ยังมีอนุกรรมการข้าวเนี่ยยังให้ชาวนาเนี่ยไปตั้งในอนุกรรมการแต่ปีนี้ไม่มีครับปีนี้ไม่มีเลยชาวนาไม่ได้เป็นร่วมคณะกรรมการข้าวเลยไม่มีเลยครับ เนี่ยก็เป็นเกษตรกรนะเขาไปสัมภาษณ์เกษตรกร เนี่ย เกษตรกรยังบอกเลยนะครับชาวนายังบอกเลยโอ้ นะ มีเขาเนี่ยถึงว่าทำไม4 เดือนนี้นะครับมันถึงแย่เอาแย่เอาเงินช่วยเกษตรกรมันก็ไม่มีไง เงินค่าเกี่ยวข้าวอ่ะ นะ บางคนบอกโอ้ยลุงตู่เป็นต้นเหตุให้ทำเศรษฐกิจพัง <laughs> ไอ้คนพวกนี้นะครับมึงกล้าคอมเมนต์อย่างนี้ได้ยังไงวะถามจริงอะนะ พอเศรษฐกิจพังปุ๊บไปโทษลุงตู่อีกเอา แล้วทำไมเศรษฐามันเก่งจริงทำไมไม่ทำให้มันฟื้นล่ะ นะ นะครับเนี่ยมันมีคนคอมเมนต์มาอย่างนี้จริงๆนะบอกว่าเอ้ยก็ลุงตู่นั่นแหละลุงตู่มันทำพังพังพังมาเรื่อยๆนะลุงตู่ไปกู้มาเรื่อยๆลุงตู่ไปอะไรมาเรื่อยๆก็เลยพัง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 มาจนถึง เศรษฐาก็เลยพัง ว่าอย่างนั้น ไอ้กองเชียร์เศรษฐานี่นะมึง นะ มันจะเชียร์มันก็เชียร์เอาเชียร์เอา นะ มันเชียร์หลับหูหลับตาเชียร์เลยนะ มันพังยังไม่พอใช่ไหมต้องให้พังราบคาบใช่ไหม นะฮะ นะครับจะเอาเหตุผลอะไรไปเถียงกับมันมันก็หาเหตุผลที่ว่าลุงตู่ทำพังจนได้นะ อะไรอะไรก็โทษลุงตู่ลุงตู่ไปหมดเลยว่ะ โอ้ยคนพวกนี้ มันเป็นพวก อะไรนะเป็นพวกบัวในตมอ่ะบัวใต้ตมจริงๆมันไม่มีแบบว่าที่จะสามารถเป็นบัวใต้เป็นบัวพ้นน้ำได้จริงๆครับท่านผู้ชม นะ ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างนะตอนเนี้ยแย่กันไปหมดแล้วนะผมไปทำท่านั่ง ล่าสุดไปทำท่านั่ง อะไรนะไอ้ปราบราคาหมูเถื่อนน่ะ โอ้ไปนั่งดุใครก็ไม่รู้นะ ทำนะทำไมสั่งไปแล้วทำไมไม่ทำ ไปนั่งดุได้อะไรไปนั่งดุออกสื่อ นะครับทำเป็นไปนั่งดุออกสื่อ <laughs> โอ้โถเอ้ยนะไปนั่งดุกันในที่ลับๆก็ได้ต้องมานั่งดุออกกันออกสื่อ นะ ลุงตู่ไม่เห็นจะต้องดุใครลุงตู่ก็ทำไป ใช่ไหม นะครับโอ้การแสดงเก่งจริงเลยคนพวกนี้นะโทษนั่นโทษนี่โทษไปเรื่อยเปื่อย นะทำไมผมสั่งทำไมไม่ทำทำไมไม่ทำฮะทำไมไม่ทำ <laughs> นะครับ นะเศรษฐานี่โอ้ ถ้ามันทำดีจริงถ้ามันอะไรจริงมันก็ฟื้นแล้วสิเกษตรกรก็ชื่นชมแล้วสินี่เกษตรกรเขายังพูดเองเลย นะครับถ้ามันดีจริงถ้ามันอะไรจริงเกษตรกรเขาก็ชื่นชมแล้ว นะ อย่ามาหาแถให้ไอ้พวกเศรษฐาหน่อยเลยว่าไอ้พวกกองเชียร์เศรษฐานี่นะมันน่าเขกกะโหลกเขกกะโหลกจริงๆเลยนะ นะครับ โอ้ จะไปกู้600,000 ล้านมาแจกเงินดิจิตอลอีกโอ้ยตายตาย นะ เนี่ยไม่เห็นมีใครไปว่าบอกโอ้กู้อีกแล้วกู้อีกแล้วเศรษฐากู้อีกแล้วไม่เห็นมีใครพวกกองเชียร์ไม่เห็นไอ้นี่ นะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ